สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ พี่โยไปตากแดดมาเมื่อวานนี้ หน้าแดงหมดเลยจ้ะ จะ ไม่ใช่มันแดงหรือว่ามันดำอยู่แล้วนะ ไปวันนี้ก็พาดูบ่าวเก่งทำงานเดินจ้ะเพราะว่า แมรี่ก็ เก็บมันเสร็จสับเรียบร้อย ก็ สรุปแล้วก็ได้ประมาณ7 ตันนะจ๊ะ มันแมรี่ได้7 ตันแล้วก็ เขาขายกิโลละ2.60 บาท 7 ตันก็ตันหนึ่งก็1,000 กิโลไม่จ้ะก็นั่นแหละจ้ะก็เอาลองคูณดู แมรี่ก็พอเสียงว่าได้ค่ารถค่าไถค่าอะไรอยู่ ไปพี่โยก็ พามาดูบ่าวเก่งทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะวันนี้ จักไปทาสีอยู่ห้องไหน แต่ว่านี่ก็เสร็จไปแล้วล็อกนึง ไป เสียงทำชิดเชิดชิดเชิดอยู่ตรงไหนอยู่ เดี๋ยวพี่โยพามาดูจ้ะ โอ้กำลังคัดอะไรอยู่ คัดกระดาษทรายหรือเปล่า
ครับครับ ครับไอ้รอยโป๊ะ แล้วก็ค่อยทา
จะมาทาห้องนี้ใช่ไหมวันนี้
นะ
มาทาห้องนี้ใช่ไหม
ห้องนี้แล้วก็ห้องนู้นถ้าอันนี้แห้งทันก็ทาห้องนู้นเลยแต่ถ้าแห้งไม่ทันไปทาข้างนอก
อืม อืม
ทาสีทิ้งก็พอ เพราะหน้าบ้านมันโชว์ไง
อืม นี่ก็ ทำเป็นรายวันไปเลยแล้วกัน8 โมงมาก็มาทำงานทำการ จ้ะ ความขยันจัก แป้งหรือฝุ่นเกาะหนา
ทำงานอย่าไปกลัวเปื้อนดิ
<laughs> เอาไม่ได้ว่ากลัวเป็นฝุ่นไง โยจะมาเป็นลูกมือก็จักจะเป็นลูกมือแบบไหน
อยู่ที่ไหนนั่งดูที่ไหน
อุ้ย
เกะกะ
ตายแล้วนะที่ไม่ละตาย พอดีพี่โยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องได้เลยจะพวกการช่างการอะไรเนาะ พี่โยก็ได้จะมาให้กำลังใจกันไป วันนี้เป็นไงได้รับค่าแรงจากแม่ยายเลยนะ <laughs> ค่าแรงไป ดูเก็บมันถอนมัน เดี๋ยวก็ต้องทาหลังคาด้วยจ้ะทาแต่ว่าทาสีก็ทาข้างหลัง ต้องขยับเตียงขยับตู้อะไรออกจาก ผนังอะไรได้นะจ๊ะก็เลยนั่นเพราะไม่งั้นจะทาสีทาอะไรไม่ได้ เดี๋ยวให้บ่าวเก่งเคลียร์พื้นที่กันจ้ะเดี๋ยวก็จะมาทาสีกัน ก็เหมือนเดิมนี่แหละจ้ะไม่มีอะไรนะพี่โยก็ได้จะมาถ่ายดูช่วงทาสีทาอะไรตอนทำงานนี่แหละจ้ะ เมลีก็เซ็ตมันเซ็ตอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ บ่าวเก่งเคลียร์พื้นที่อะไรก็ได้จ้ะแล้วก็จะไปเอาสีเอาอะไรมาทากัน ห้องมันก็ เล็กๆแคบๆอย่างนี้เนาะมันมีตู้เสื้อผ้าอะไรได้จ้ะ แล้วก็อาจจะดูเชิง นั่นสักหน่อย จ้ะอันนี้ก็เป็นผลงานเมื่อวานนะจ๊ะหน้าบ้าน ทำขอบ ข้างล่างทาสีขอบข้างล่างได้เสร็จสับเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวยังเหลือ ต้นเสาอยู่นะจ๊ะแต่ว่าก็จะทา นี่ผลงานบ่าวเก่ง ลงมือทำคนเดียวเลยนะจ๊ะห้องหนึ่งนี่ได้วันหนึ่ง เดี๋ยวเก็บงานเก็บอะไรอีกทีนึงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ ดูนั่น ผลงานบ่าวเก่งเมื่อวานนี้จ้ะหนึ่งห้อง แต่ว่ายังเหลือเสานะจ๊ะเสาก็ต้องทาได้ เดี๋ยวก็พามาดูครับ
ไอ้เลี้ยงไม่ได้ไปตัดอ้อยเลยวันเนี้ย
ใคร
ไอ้เลี้ยงอะ
ใน เนี้ยไปที่หรอก
ไอ้เลี้ยง เมื่อวานถามว่าพรุ่งนี้ไปไหนกันตัดอ้อยลุง บอกตัดอะไรไปตัด
ก็ไปทุกทีเลยให้น้องแนไปรับทุกทีแต่ว่าพ่อน้องแนไปรับแล้ว
ตะกี้อ่ะมันมาไงวะไอ้เลี้ยงมันบอกไปตัดอ้อย
<coughs> ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าใช่ไหม บอกไอ้แนนตอนไอ้แนนไปรับกับบ้าน ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลย
เมื่อคืนก่อนเราตัดว่าพรุ่งนี้ทำอะไรเนี่ย ไปตัดอ้อยลุง
ไหนไม่ใหญ่ ผลงานของบ่าวเก่งวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวก็พาไปดูเรื่อยๆจ้ะว่าจะ เริ่มทาตรงไหนต่อ ไปจ้ะไปบ่าวเก่งก็เตรียมตัวไปทาสีแล้ว ทาสีห้องภายในนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ อยากให้มา ตามถ่าย ดูบรรยากาศ นี่ก็จะทาสีห้องนี้ก่อนถ้าห้องนี้ทาสีเสร็จก็จะไป เก็บงานข้างนอกต่อไปทาสีข้างนอกต่อจะให้สีในห้องมันแห้งนะจ๊ะ ยังคนอยู่ข้างใน ต้องถูผ้า รองพื้นก่อน กันสีเลอะนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นความ สามารถก็จะ ส่วนบุคคลจะใคร ชอบทางนี้ ฝึกฝนเรียนรู้มาก่อนนี่เลยจ้ะได้มีอาชีพมีอะไรได้ทำไป เป็นวิชาติดตัวไปได้นะจ๊ะก็ถือว่าบ่าวเก่งก็โชคดีนะจ๊ะ มีวิชาติดตัวมานะจ๊ะ มีอะไรต่อเติมในบ้านนิดๆหน่อยๆบ่าวเก่งก็ทำได้นะจ๊ะ จ้านี่ก็จะเริ่มลงมือทา นี่เป็นสีครีมนะจ๊ะที่ไว้ทา ข้างนอกจะเป็นสีเทานะจ๊ะแล้วก็เอาในห้องนอนนี่เป็นสีครีม
สองตายาย อันนี้เรานี่อีกสองห้องนี่ ว่าหนึ่งก็ตั้งสองห้อง ไปห้องมาก็สบายเนาะ หลายห้อง
บ่าวเก่งก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ ต้องใช้ความละเอียดนะจ๊ะในการทาการทำ เป็นงานฝีมือโดยตรง เดี๋ยวก็ให้บ่าวเก่งทาไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยว ช่วงใกล้เสร็จช่วงอะไรเดี๋ยวพี่โยพามาดูอีกทีก็เริ่มทาไปเลย นี่จ้ะผลงานของบ่าวเก่ง ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็จะเซ็ตอ้อมห้องเลยจ้ะนี่จ้ะก็เดี๋ยวก็มีเก็บคอเก็บอะไรได้นะจ๊ะ นี่ก็ทา ตรงที่ว่าที่โล่งๆอะไรไปก่อนเนาะ เก่งแท้นี่เก่งสมชื่ออย่างที่ FC ว่าเลยเลยจ้ะ <laughs> เสียงว่ารอได้รอด้วยเก่งด้วย FC ชมมา
คนหน้าตาดีอย่างเงี้ย
<laughs> FC ชมไม่ได้เลยเนาะ
ได้ได้
นี่พี่ FC บอกว่า พี่โยได้แฟนรอแล้วก็เก่งด้วยป่ะ พี่โยก็ต้องนี่แหละจะขอบคุณ FC นะจ๊ะที่ว่าเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเก่งแล้วก็พี่โยเลยจ้ะ ก็ช่วยกันทำไปจะมีงานอะไรก็ช่วยกันไปเนาะพี่โยเวลาว่างก็มาดูมาเล่นด้วยแต่ว่าพี่โยไปทำงานก็บ่าวเก่งก็อาจจะได้ทำอยู่คนเดียวนี่แหละจ้ะ เป็นเสาร์อาทิตย์พี่โยไม่ได้ไปไหนก็ มาอยู่มา นั่งเล่นเป็นเพื่อนไป ไม่ได้ทำอะไรจะมานั่งเล่นเป็นเพื่อน <laughs> มีผลงานวันนี้นี่จ้ะ ทาอ้อมแล้วจ้ะ เดี๋ยวแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะเพราะว่าตรงไหนที่เป็นซอกเป็นซอยก็จะเอาแปรงหน่อยแล้วจะทา ถ้าเป็นพื้นใหญ่ๆก็จะเอาลูกกลิ้งกลิ้งอาจจะ โยก็มายืนมาเป็นกำลังใจให้อยู่ ใกล้ๆตรงนี้ อยากจะมีกำลังใจหรือว่าหมดกำลังใจก็ไม่รู้เลยพี่โยมายืนเฝ้า
อีก200
อีก200ก็จะเต็มแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ถ้าเก็บขอบเก็บอะไรตามมุมแต่ตามขอบตามมุมต้องเอาแป้งอันน้อยนะจ๊ะนั่น งานฝีมือ
โอ้ย บอกให้อาบน้ำมาไม่อาบอ่ะฉุนด้วย
ใคร <laughs> ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต้องมีความละเอียดได้นะจ๊ะ ถ้าไม่งั้นก็จะทาไม่เสมอกันอีก ต้องมีฝีมือ ขนาดจะให้พี่โยไปทาพี่โยทาไม่ เรียบไปอะไรนะจ๊ะ
เสร็จ
แต่ว่าตำขอบเนี่ยต้องเอาแป้ง เอาเลยจ้ะ ห้องนี้ก็เซ็ตซับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอให้ เนี่ยจ้ะก็เป็นผลงานของบ่าวเก่งวันนี้นะจ๊ะนี่ พี่โยก็พามาดูนี่แต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะจ๊ะเพราะมันต้องเก็บรายละเอียดอีกหลายนะจ๊ะ
ดูแลตอนบ่ายถึงจะเก็บได้
<laughs> แต่พี่โยก็
เก็บขอบ
เอามาถ่ายดูก่อนช่วงเช้าช่วงอะไรนะจ๊ะนี่
เสร็จแล้วห้องนึงเหลือเก็บขอบอย่างเดียว
จ้ะ เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
แล้วเอานี่ไว้ข้างนอกลุงเลย สีไว้ข้างในอันนี้ไอ้ที่วางไว้ที่ก๊อก